ต้มขาจ๊อกงัวครับพี่น้อง ต้มขาจ๊อกงัว ต้มขาวัว ต้มขาวัว ต้มขาวัวแซ่บๆ ต้มขางัวครับผม เอ็นแก้วครับผม แก้วงัวพี่ ต้มตีนงัว ต้มขางัว ต้มตีนงัว เพิ่นว่า แซ่บๆ ครับผมพี่น้อง ต้มแซ่บขางัว ตีนงัว ขางัวครับผม มีสองขา กินขาหนึ่งก่อน โอ้ เอ็นแก้ว โอ้ พี่น้องเอ้ย บักคัก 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 ซิมเบิ่งกันนะ สุดยอด สุดยอด สุดยอดเลย ครับ ครับ แน่นอน แน่นอน ขาดเปรี้ยว เดี๋ยวเปรี้ยวใส่อีกหน่อยหนึ่ง แซ่บแล้วครับ โอ้ย
ตัวใหญ่มาก
จับยืนนี่
จับยืนเลยเหรอ
จับยืน ไอ้ทองขาว
ตัวใหญ่มาก
ทองขาวสวย สวย สวย ทองขาวเนี่ย เดี๋ยวเอาไปซ้อม ไอ้ทองขาว
วันไหน
พรุ่งนี้หรือเปล่า วันไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
มันตีนะ น้องเชียนตัวนี้ตีนะ
ฮะ
มันตีไอ้นู่นนะ
เออ ตีก็ตีนี่ ถือไว้ ทองขาวครับ ทองขาวสวย
มองกล้องด้วย <laughs> เหนียงยิ่งเยอะอยู่เลย
ทองขาว เต็มไก่แล้ว
หอมตีแล้วเนี่ย ถึง 1 ปีหรือยัง โอ้ย มันถึง 1 ปีหรือยัง
ถึงแล้วลูก ถึงแล้ว ขวบ
อยากรู้ไอ้ตัวนี้ตีไอ้โจ้น ไอ้โจ้นนั้นไม่รู้สึกเลย
เลย
ไม่รู้สึกอะ ไอ้ตัวนี้ตีปุ๊บ ไอ้ตัวนั้นยืนนิ่ง
ไอ้ทองขาว
ตอนไม่เคยเอาออกมา
ไป เข้าสุมไว้ กินข้าว เผือกไป ครับผม พ่อแม่พี่น้อง หลังจากไอ้เบิ่งคลิปไอ้ต้มแซ่บขางัวแล้วก็มาเบิ่งสวนครับผม เดี๋ยวสิเอาน้ำใส่ครับผม พ่อแม่พี่น้อง ผักสวนครัวครับผม บ่ทันได้ลงเต็มโตอยู่ อันนี้ก็ โอ้ย ผักชีป่องครับผมนี่ งามๆ ไว้กินกับข้าวปุ้นครับผม โหระพาครับผม งามๆ ครับผม กำลังงาม ตะไคร้ ตะไคร้ครับผม พ่อแม่พี่น้อง ปลูกไว้เนาะ โอ้ย ต้องรดน้ำแล้วครับ แห้งแล้ว นี่เกิดหน่วย บักถั่วก็สิได้ปลูกใหม่แล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ถั่วเบิดแล้ว นี่ สดๆ จากต้นเลย จากต้นเลย พริกครับผม พริกปี จนได้เอาอันไม้มาสักแล้วเชือกอันนี้ไว้ หักครับผม เสียดาย มันสูงหลาย มันหักครับ ยี่หร่าครับผม สวยแล้ว 10 โมงกว่าแล้ว นาว นาวบ่ทันติดลูกอยู่ ปลูกมาหลายปีแล้ว 3 ปีแล้ว บ่ทันมีหน่วย เขียบครับผม เขียบหนัง กล้วยส้มครับผม พุ้น เครือบักใหญ่หนึ่ง เป็นกล้วยไข่นะ เพิ่นเอิ้นกล้วยส้ม ส้มก็ส้ม ปลูกไว้คือเก่าหั่นล่ะ เป็นลักสุกหรือบ่ทางนี้ มีอยู่เครือหนึ่งทางนี้ นี่ครับผมนี่ อ้าว สิได้ตัดแล้วครับผมนี่ สิลักสุกได้นี่ นี่ นี่ นั่นอีกเครือหนึ่งครับผม กล้วยส้ม แต่ก็หวานอยู่ กล้วย เดี๋ยวมีดมาตัดเอาครับผม เนี่ย บ่ได้ เอาไว้บ่ได้ เดี๋ยวมันสิลักสุก นกสิกินเบิด กระรอกกระแตกินเบิดได้นี่